ครับเดี๋ยวจะให้ท่านได้ดูที่ท่านเห็นนี้คือ ปาล์มนะครับปาล์ม12 ปันนา ชื่ออีกอย่างหนึ่งก็เรียกว่า 12 ปันนา ก็ เป็นปาล์มชนิดหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นตระกูลเดียวกับ อินทผลัมนะครับ ซึ่ง ลำต้นจะมีขนาดเล็ก ใบนะครับ ดูสังเกตดูใบ ยาว เรียวนะครับ ก็จะมีลูกเล็กๆนะครับ สีดำก็แล้วแต่นะครับ เหมาะสำหรับการปลูกเป็นไม้ประดับสวยงามมากนะครับ ปลูกทั้งภายในและภายนอกอาคารนะครับ ซึ่ง ต้น 12 ปันนาหรือว่าปาล์มเล็กเนี้ยสามารถที่จะฟอกอากาศได้ดี แล้วก็ ดูดซับ กลิ่นมลภาวะสารพิษได้ดีนะครับ ซึ่งเขาจะนิยม ปลูกนะครับ สวยงามมาก ซึ่งจะเกิดในเขตพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงใต้ นะครับ อยู่ในเขตร้อนชื้น นะครับ เนี่ยนะครับเขาเรียกว่า ปาล์ม 12 ปันนา นะครับผม ว่า 12 ปันนานั้นก็เป็นภาษาไทยลื้อนะครับ แปลว่า 12 เมืองนะครับพ่อสมัยก่อนคนไทยลื้อเขาก็จะรวบรวม ที่นานะครับให้ได้ 1,000 แปลงนะครับ แล้วก็มาตั้งเป็น 1 เมืองขึ้นจนครบ 12 นี่คือที่มาของคำว่า 12 ปันนา ซึ่งเป็นภาษาไทยลื้อนะครับผม